มิกโทรศัพท์
เหี้ย
บอกมึงบอกเพื่อนมึงด้วยนะหารสาม
อะอะไรหรอ
โอ้ยมาแล้วไลฟ์แล้วพี่บอกกันเลย ไลฟ์อยู่นะ
อาจะไป
ปิดประตูให้ด้วย ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวีดัสสวัสดีครับผมงงอะดิไม่เคยไลฟ์
ฮัลโหล
นานนานไลฟ์ทีนะฮะ โหหน้า
ขออนุญาตจัดโชดหน้ามาหน่อย
อืมหน้าใสมากงง โอ้ฟิลเตอร์นั่นเอง
อุ๊ แบบเหงื่อชุ่มอ่ะ
งงอะดิ
เออทำหน้าดีๆทำหน้าดีๆอ๋อดีละ
โอ้เป็นไร <laughs> เอาเลยเหรอ
สวัสดีครับทุกคนนะครับผม มีข่าวมาบอก
เอาเอาเริ่มอืม ถามว่าเป็นยังไงบ้างทุกคน
เป็นยังไงบ้างทุกคนไม่ขออนุญาต
ไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อยนะ
ที่เราจะกินส้มโอ
ก็คือวันนี้เรื่องของเรื่องคือเราจะมาไลฟ์
โมเขารู้แล้ว
เอาเหรอ เรื่องของเรื่องคือเราจะมาไลฟ์กินส้มโอให้ดู อ่ะคนละชิ้น
ล้างมือยัง
อืมกินได้
โอเค
อ่ะ
ล้างมือจังโอส้มโอ ก็เพิ่งซ้อม
มึงซ้อม
แฟนมีกันเสร็จครับผม
ใช่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขอขายก่อนใครยังไม่มีบัตร
อืม
สามารถซื้อได้ที่ Ticket Major ทุกสาขานะครับผม รอบของเราก็คือวันที่ยี่สิบสองหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์
วันที่ยี่สิบสองวัน ใช่ครับ
ที่ยูเนียนมอลล์ศูนย์การค้ายูเนียนฮอลล์ฮะ เราที่ยี่สิบสามขายก่อนเผื่อเข้าตังค์
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ด้วย
แล้วเมื่อกี้ที่ยูเนียนมอลศูนย์นะครับยูเนียนฮอลสลับกัน
<laughs> ที่ ที่ยูเนียนมอลล์ศูนย์การค้าเอ้ยที่
ยูเนียนมอลศูนย์ ไม่ใช่
ที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์เออ
ที่ยู ยูเนียนมอล ยูเนียนฮอลที่ยูเนียนฮอลศูนย์การค้ายูเนียนมอล
ยูเนียนมอลล์ เออ นายว่าแล้ว อืม พูดถึงเรื่องไปเที่ยวดีกว่า
อืม
หลังจากนี้มิกจะไปเที่ยวที่ไหน
เร็วๆนี้แหละ เราเนี่ยจะได้ไปญี่ปุ่นกัน
โอ้ใช่ ก็ไม่รู้เลยว่าจะ
<laughs>
ใช่
อืม
นะครับก็ เอาจริงกราบ
ตาบนะ
ใครจะอยากไปเที่ยวกับ earthmix ก็ ยกมือขึ้น Put your hands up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  เฮ้
นะครับ แกเราเมาหัว
มา พักไหน
เราเป็นคนภาคเหนือเราเมาหัวดิ แกรู้ว่าหัวเยอะอ่ะ
อ่ะ ก็คือว่าถ้าใครยังอยากไปเที่ยวยังอยากว่ะถ้าใครอยากไปเที่ยวกับ earthmix นะก็ สามารถซื้อขนมแมวเดียโทโร่แล้วก็
ครับผม
ส่งส่งไปที่ที่ไหนฮะตามรายละเอียดที่ที่ด้านล่างที่เขาบอก
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวลงลงลง story ให้ดูว่าแบบรายละเอียดเป็นยังไงก็ฝากทุกคนถ้าเกิดใครอยากไปด้วยกันนะครับไปเที่ยวญี่ปุ่น
ลง ไอ จี Story ใช่ครับผม ครับผมโอซาก้าใช่
ไป
ไม่ใช่ด้วย <laughs> ฮอกไกโด ถ้าใคร กินแล้ววันเนี้ยเข้าปากไปแล้วว่า
กิน เอาใช่เหรอ ไปฮอกไกโดด้วยกันนะครับทุกคนแล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับอย่าลืมทุกคนคือซื้อแล้วนะครับแล้วก็ส่งไปส่งไปจดหมายมาเนาะแล้วเขาก็จะมีการจับฉลาก
ผู้โชคดีกี่คนครับมิก
ใช่ มีคนเยอะ
ยี่สิบ
เฮ้ย
โอ้ยี่สิบเยอะนะ
เหินไปไปฮอกไกโดเลยนะเว้ยเธอจะดวงดีแบบว่า
อืม กินฟรีอยู่ฟรีขอให้มีโชคได้ทุกข์ได้โศกไร้โรคภัย
ใช่
นอนหลับฝันดี
ฝันดีมีตังใช้
เงินเหลือด้วย
ชโยชโย
ฮิว อะไรสาระเด้อ
อืมสาระหน่อย
ก็ หมดเขต
กินอะไร
วันที่อ่ะแป๊บนึงนะ บอกสาระหน่อย
เนาะ
หมดเขตยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับผมถ้าใครอยากไปเที่ยวเอิร์ทมิกก็ต้องรีบส่งมาเลยนะฮะขนมแมวเลียโทโร่นะครับผม
ใช่ครับ
ส่งไปเลยจ้าเดี๋ยวจะบอกบอกรายละเอียด ไอ จี Story เดี๋ยวเอิร์ทมิกจะลงให้ทุกคนได้เห็นแจ้งเห็นชัด
อืม มีเพื่อนมีเพื่อนบอกน้องมีมีพี่น้องบอกพี่น้องมีพ่อแม่บอกพี่แม่มีคนรู้จักบอกคนรู้จัก
ครับผม ฮะ เหนื่อยแหละ
เออ
มาซ้อมเหนื่อยแหละ
เราตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
อืม อ่ะคอมเมนต์นิดนึงฮันเตอร์
ฮะ ฮะอุ้ยพี่จ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจ๋า
อ่ะพี่จ๋าเข้ามาขายของใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็น
เนาะ
เดี๋ยวไม่เห็น อ่ะเอิร์ธไป
ครับก็ถ้าอ่ะอีกรอบนึงแล้วกันขอขอขอ replay
แกพูดเดี๋ยวฉันลิปซิง
เห็นอยู่เห็นเห็นแล้ว
ไม่ไม่
อ่ะถ้าใครอยากไปเที่ยวฮอกไกโดกับเอิร์ธบิ๊กนะครับผมแล้วก็กับโทโร่นะฮะสามารถส่งชิงโชคไปเลยนะฮะในตามรายละเอียดด้านนี้เลยเออนี่เขามี คิวการ์ดค่ะเขาเรียกคิวการ์ดนะฮะอันเนี้ยโทโร่พาฟินบินเที่ยวโอซา
โลพาฟินบินเที่ยวโอซาก้าถูกแล้ว
โอซาก้า
โอ้ยอร่อยเนาะ
โอซาก้า
อืม
ดี อากาศกำลังดี
โอเคเอาละอันนี้จริงจังแล้วนะครับผม
อืม
อ่ะชื่อทริปของเราคือโทโร่พาฟินบินเที่ยวโอซาก้านี่ร่วมกิจกรรมสุด
บินเที่ยวโอซาก้าครับผม
exclusive กับ earthmix นะครับผมพร้อมตั๋วเครื่องบินและที่พักและอาหารจำนวน
และอาหารจำนวนยี่สิบรางวัลครับผม
ใช่แล้วครับ รางวัลละหนึ่งที่นั่งนะฮะมูลค่า
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
มูลค่ารวมกว่าสองล้านบาททุกคน
เออเอาดีๆมันคุ้มนะ
อ๋อคุ้ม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 
ใช่ก็คือว่าแค่ซื้อขนมแมวเดียโทโร่แล้วก็ส่งชิงโชคไปนั่นเองนะครับผม
ใช่เธอ
เอออยากเจอแล้วว่าผู้โชคดียี่สิบคนน่ะ
คือไปเที่ยวกันหลายวันนะเลยดีคุ้มมาก
ใช่ไหม เอาดีๆนี่คือครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่บินลัดฟ้าไปเที่ยวเอิร์ทมิกลัดฟ้าป่ะ
เธอบินไปเที่ยวด้วยกันเลยนะเว้ยมันโหดมาก
จริง อ่ะ เพียงแค่นำอะไรอ่ะ
นำซอง
นำซองครับติดสแตมป์ส่งมาที่ตู้ปอนอหนึ่งศูนย์ห้าเก้าปอนอฝ
แตม หนึ่งศูนย์ห้าเก้าปนฝสวนพลูกรุงเทพมหานครนะครับหนึ่งศูนย์
ครับผมหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง
หรือส่ง
หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านเพชรช็อป
ตามร้านเพชรชอปที่ร่วมรายการก็ได้อืม
อืม เอาดีๆเราจะพูดซ้ำทำไม งงอ่ะหมดเขตวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะจ๊ะ
ใกล้มากแล้วนะเธอ
ไปเที่ยวกันเถอะ
ใช่
แต่ที่สำคัญเนี่ยจับรางวัลที่สี่ตุลาคมนะเวลาบ่ายสอง
แล้วก็ประกาศผลรางวัลนะครับในวันที่ห้าตุลาคมนี้นะครับผม
ห้าตุลา แต่เงื่อนไขก็คือ ต้องส่งภายในยี่สิบสี่กันยายนนี้
ด้วยเธอแล้วก็เออเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะไปดูผลลัพธ์ว่าเราได้ไม่ได้เนี่ยที่อ่าเพจ
นะฮะ
Facebook ของ Toro Thailand นะครับอืม
อืม เอาจริง มันคุ้มอะเพราะว่ามูลค่ารวมมาสองล้านบาท ใช่ไหมแล้วก็ที่พักฟรีตั๋วเครื่องบินฟรีหนึ่งแสนบาทอะ
อืม
คิดว่าไงอะมันคุ้มสุดคุ้มแล้วก็ไปเที่ยวกับพวกเราด้วย
ใช่
บอกเดี๋ยวนี้คือครั้งแรกเราก็อยากให้ครั้งแรกของความทรงจำดีๆใช่ไหม
อืม เออ คุณไป
ไปเที่ยวโอซาก้าเลยนะไม่ใช่ฮอกไกโดนะโอซาก้าฟังปานิชานะครับโอซาก้า
อืม
มันมันเข้าใจผิดนิดหน่อย ฟังปานิชาให้ชัดนะคะโอซาก้า
โอซาก้า
พี่ผสมดินน่ารักมาก
เอาบอยต้วน
ผสมดินมีแฟนเขาเรียกผสมดินก็คืออินเตอร์แฟนแฟนอินเตอร์อ่ะเขาแต่ไทยใช่ไหม
ไม่ใช่เขาได้ได้มาจาก
อยู่ไหนนะ
อ่าไทยทิเก็ตเมเจอร์ แฟนมีตเขาเขียนเป็นเหล้าผสมดินอ๋อ
ก็ก็ ก็แฟนคลับอินเตอร์ไงเหมือนเขาแปลเป็นไทยว่าเป็นผสมดินไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ มันเป็นไอเว็บมันแปลเองเป็นผสมดินใช่
เอาเหรอ อ่าก็คือเป็นผสมดินเลย ก็กลายเป็นดิน นะครับ
นัชชาไม่ให้นิชาด้วยนะ
นัชชา
โอ้
เออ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 
ย Will you come to Osaka? Yes.
โอซาก้า not ฮอกไกโดโอซาก้า not ฮอกไกโด เออลูกค้าหมดแล้ว
นั่นแหละเอออย่าลืมไปอยู่เที่ยวด้วยกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
นะครับ จริงๆแล้วคืออะไร
จะพูดอะไรอ่ะ ลืมมาพูด
ที่อย่างที่บอกไปนี่คือครั้งแรกของเราที่สามารถแบบไปเที่ยวกับแฟนคลับ
อืม เออ
ไปแบบต่างประเทศนะไม่ใช่ไปในไม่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 ใช่ในประเทศไทยเด้อ
อ่ะ หรือใครก็ตามที่อ่าจะพัดจะผูเข้ามาในไลฟ์นี้แล้วก็เฮ้ยอยากไปเที่ยวจังเลยนี่ก็ซื้อโทโร่แล้วก็ส่งไปรษณีย์มาเธอจะเป็นผู้โชคดีแล้วได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับพวกเรานะฮะ
ครับ เอาจริง บอกตรง
บอกตรงว่า
ทำยอด นะ
<laughs> ว่าไอ้ฟ้าล่ะแม่จ๋า
ช่วยช่วยช่วยลูกช้างหน่อยเถอะช่วยช้างขอทำยอดให้มันปังๆหน่อยเถอะเออสู้
ฉันจะอยู่ ฝากด้วย
พี่มิกมีแฟนไหมแมะ ฮ่าพวกแก พี่นนท์อ่ะไปไหมล่าสุดพี่นนท์ทักไลน์มา
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรแบบนี้
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าอยาก
ไปด้วยอืม
อยากไปด้วยอยากไปโอซาก้ากับเอิร์ธมิกตอนแรกถามพี่จ๋าพี่จ๋าบอกว่าให้ถามเอิร์ธดูซี่ให้ถามมิกดูซี่นี่ก็เลยบอกว่า
เออ เออ
เอิร์ธ ก็ตามไปตามตามตามไปกับเขาเหมือนกัน
ฮะ
มันหมายหมายหมายถึงว่า ในการตัดสินใจอ่ะ เราไม่ตัดสินใจไง เออแต่ถ้าแต่ถ้าแบบอ้อนๆอ่ะ
อื ม
ช่วยได้
อืม
ข้าน้อยชื่อว่างง
งง พูดอะไรวะ งง เอาเป็นว่าไม่เข้าใจ
เดี๋ยวช่วยอ้อนลูกค้าให้เออ
เออ เอาเป็นว่าไม่เข้าใจ
เดี๋ยวช่วยอ้อนพี่บอยให้
อ่า ฉันไม่รู้วิธีพูดภาษาไทย บอกตรงฉันก็ไม่รู้
โปรดไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเมืองโอซาก้ากับฉัน
ฉัน
นี่
What are you eating you know uh
ส้มโอ ส้มโอ
um orange o
<laughs> ไม่ไหวแล้ว ขยิบตาถ้าคุณ
ขยิบตา
ถ้าคุณเป็นอะไรฮะ แม่กอจีก็อยากไปแม่
โอ้ยจริงๆ ถ้าได้พิธีกรก็จะดีเลย แต่ว่าทุก
อะไร
เออ
ก็ไป
ได้ได้
<laughs>
โอ้ย อืม
บอกเลยว่าไลฟ์นี้ไม่มีโป๊ะ
เพราะว่าไม่มี
มาร์คมาร์คเข้ามานี่มา ไหนๆก็มาแล้วขายของ
อะไรเมื่อกี้พูดถึงพิธีกรผมก็ขายของ
โอ้ โห
ผมว่างพอดีเลยแม่
มาร์คช่วย
แม่เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวแม่เหนื่อย
มาร์คช่วยขายของให้พี่หน่อยเร็ว
ขายของอะไร
บอกถ้าโทโร่โทท่าอุ้ยติดติดอะไรเปล่า
โหโลโหโล
ติดอะไรโทโร่คือ
ไม่รู้ อาหารแมว
โอ้ย
อาหารแมว
แต่ผมเลี้ยงหมาเลย
ไม่ได้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ขนมแมวเลี้ยงโหโลนะ
เธอถ้าเธอถ้าถ้าเธอนึกถึงแมวเธอต้องนึกถึงโทโร่นะต้องไปซื้อ
เด
นี่แน้่
อันนี้คือที่หนึ่งต้อง
อืม
ที่หนึ่งในใจคุณ
ไปซื้อเพราะแมวพี่เอิร์ธเนี่ยหลังๆนี่ผมเห็นนะสุขภาพดีนะ
อ๋อ
ผมวันนั้นผมไปเจอที่ห้องพี่เอิร์ธนะ
อ๋อยังไง
แมวพี่เอิร์ธเนี่ยปกติแมวตัวแบบว่าเปิดห้องไปเอิร์ธเดินเล่น
มึงเคยไปห้องกูเหรอ
เออตอนนั้นเนี่ยคุณไม่อยู่ ผมเปิดประตูเข้าไปปกติแมวตัวอื่นเนี้ยเข้าไปปุ๊บก็เดินเล่นไม่สนใจเจ้าของไอตัวนี้ผมเห็นเข้าไปนั่งยก
อ๋อ
weight
โอ้ย
sit up ด้วย
น่าถึงกูหรือเปล่า
ไม่ใช่นะแมว
อ๋อเรื่องแมวเหรอแข็งแรงสุด
มันแข็งแรงไงเพราะมันกินโทโร่
โตโร่
มึงนี่ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
เขาบอกว่าแต่แต่
แต่มีก็ไปเรื่อยกว่า
ไปเลยใช่
นะ
ไม่ใช่มึงอ่ะกินไปเรื่อยแล้วด้วย
แต่ถ้าใครส่งชิงโชคภายในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้จะได้ไปโอซาก้ากับเอิร์ทมิกซ์เอง
ไอ้เราชิงโชค ใช่จ้ะ เอ้ยแล้วผมส่งได้ไปได้ปะ
เออ
ได้ดิส่งเลย
ได้
จริงเหรออยากไปโอซาก้า
จริงไปด้วยกัน
อยาก
เอออยู่โอ
เฮ้ยโอซา
ไปว่า
ซาก้า
ก้านี่ถือว่าอ่ะ กำไรแรกเลยคิดถึงกำไรก่อนเวลาเวลาคนเรานึกถึงกำไรปุ๊บหนึ่งคือได้เจอเอิร์ทมิก
อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง
เออ
สองคือได้เที่ยว
สองน่ะ
ถือว่า
ฟรีนะ
สาม
สามคือได้พักผ่อน
อ่ะ
อันนี้คือมีแต่ได้กับได้กับได้
อ่ะ
อ่ะแค่ส่งชิงโชคเองถูกไหม
แค่ส่งชิงโชคไม่ยากเลยไม่
ใช่
เออ
ยากทุกคน
เออไม่ยาก
ช่วยช่วยกันหน่อยสนับสนุนกันหน่อยนะ
โอเคทำยอดหน่อยนี่
ทำยอดหน่อย
ทำยอดหน่อยมึง
เอาไปสิบบาทเก่งมาก
ช่วยช่วย ช่วยช่วยช่วยกันทำมาหากินกันหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะน้องมาร์ค
แต่เราไม่ไปหรอกคือเราจะพูดลูกค้าจบแล้ว หึ อะไรอ่ะไม่รู้
เนี่ยนะโทษนะ
งอกเหรอ
ไม่ได้ส่งนี้
อืม
ไม่พี่เอิร์ธเขาอยาก อุ้ยเราไม่ spoil เราไม่ spoil ใช่ไหม
มีคนกับแอม เอาดีนี่โอ๊ะเอาดีโอ๊ะอื้อหือนี่
โอ๊ยโดนเหรอโทษโทษ
น้ำลายหรืออะไรอ่ะโดนตา
ไม่ใช่มือมันเย็นนะดิ
นี่
อันนี้คือยุคอะไร ทำไมฉันทำแล้วมันดูไม่เป็นอันนั้นวะ เหมือนเส้นมันไม่ตรง
ผม ทำผมไม่ได้สักมาสองวัน
ขอบคุณนะ
<laughs> แล้วก็ นะครับ
นี่มันต้องติดกิบนี่ อืม แล้วก็ติดตรงนี้ อืม
นี่ไง นี่ไง อะไรอ่ะ
นี่ไง
มา เอาล่ะตืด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 อันน่า spoil spoil fan meet ตืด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 
มึงก็ยังมึงยัง
แค่นี้พอตืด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  ตืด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 งงอะดิ
เหงากันแหละค่ะ
เหงา จริงๆอ่ะรถมันติดก็เลยมาไลฟ์ไงแล้วก็ไหนๆก็ไลฟ์สักทีก็ขายของด้วยเออ
เออใช่ นานๆทีไลฟ์ด้วย
โอเคเขามาใช้ห้องแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับ
เอาเคยเคยใช้ห้องปะ
เดี๋ยวฝากด้วยนะครับโทโร่นะครับผมถ้าใครอยากไปเที่ยวกับเอิร์ธมิกครับไปโอซาก้า Japan โอซาก้านะผมรีบส่งชิงโชคมานะฮะวันที่ยี่สิบสี่ภายในยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับจะได้ไปเที่ยวกับเอิร์ธมิกกันครับโอซาก้าเจอกันนะจ๊ะ
ภายใน เจอกันจ้าฝากด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราจะ
ไปไหน
โพสต์ ไอ จี Story แล้วก็ให้ทุกคนได้แบบไปส่งโชค
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูอีกรอบหนึ่งใน story ของพวกเรานะครับผม
ใช่ครับผม นะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บุย สี่